กราบขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา ก็เห็น เหมือนกับความผิดพลาดในการปฏิบัติ หลายอย่างแล้วก็ปรับเป็นสัมมาทิฏฐิอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ ขอคำแนะนำด้วย
ไอ้ตัวที่น่าสนใจคือที่บอกว่า เห็นความผิดพลาดในการปฏิบัติของตัวเองหลายอย่างอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็คือ เวลาปฏิบัติมันจะมีตัวตนนำหน้าไปก่อนเสมอเพราะว่า มันมีเป้าหมายอย่างเงี้ย
คือเอาตัวตนไปปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
เพื่อปฏิบัติเพื่อตัวเองไปได้ไปถึงไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวนี่ข้อผิดพลาดที่หนึ่งแรกสอง
ว่ามันก็คือมัน เหมือนกับบางที มันมองไม่ออกด้วยว่ามันไม่เห็นอย่างเวลาหลวงตาชี้ว่ามันมี ตัวผู้ ว่าอะไรเหมือนกับมีช่วยเหลือตัวเอง อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ มันก็จะตอนแรกมันก็จะมองไม่ค่อยออกเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นยัง
แต่ว่า คือมันที่
คือ มีตัวเองพยายามช่วยตัวเองช่วยใจของตัวเองให้นิพพาน ช่วยตัวเองนิพพานมันกลายเป็นว่า มีตัวเราอีกตัวมาช่วยตัวเราให้นิพพาน มันเลยกลายเรามีสองตัว ตัวหนึ่งมาช่วยตัวเราให้นิพพาน ปรากฏว่า เราลองคิดดูสิว่ามีตัวเราอะที่จะพยายามจะช่วยตัวเราและช่วยจิตใจของเราให้นิพพานแต่ตัวที่มาช่วยไม่นิพพาน แต่จะช่วยไอ้ตัวที่ถูกช่วยนิพพาน แต่ไอ้ตัวเราที่ไปช่วยนะไม่นิพพาน
ก็คล้ายๆว่ามันจะเท่าที่เข้าใจก็คือเหมือนกับว่ามันมีการวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ วิเคราะห์หรือว่า ช่วยพิจารณาอะไรอย่างเงี้ย ความจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีตัวเราเข้าไปคนวิเคราะห์แล้วก็จะไม่เห็นตัวนี้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ตรงนี้ไม่เห็นก็เพราะว่า หลวงตาบอกว่ามีมันเอายึดถือเป็นตัวเราไปช่วยตัวเราให้นิพพานไปช่วยใจของเราให้บริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์ให้ใจของเรานิพพานมีตัวเราไปช่วยตัวเรา เราก็ พอกลับไปเราก็ แล้วทำไงเราจึงจะเห็นตัวเราไปช่วยตัวเรา แล้วทำยังไงเราจึงจะเห็นตัวเราไปช่วยตัวเรา ก็ไอ้ตัวเราที่บ่นอยู่เนี่ยไอ้ตัวเราที่เป็นคนบ่นอยู่นะทำยังไงวะเราจึงเห็นตัวเราลูกตาพูดเท่าไหร่เราไม่เห็นตัวเราสักทีแล้วใครบ่นนะก็ไอ้ตัวเราเราบ่นอยู่นั่นนะ แล้วเราก็ไม่เห็นแต่เราก็บ่นให้เห็นได้ว่า ทำยังไงเราจะเห็นตัวเราทำยังไงเราจะเห็นตัวเราที่เราเอาตัวเราไปกระทำเอาตัวเราไปช่วยตัวเรา ทำไมเราจึงไม่เห็นวะทำไงเราทำไงเราจึงจะเห็น และไอ้คนที่บ่นนั่นคือใครมันก็คือตัวเราแหละมันก็โผล่มาในปัจจุบันให้เห็นนั่นนะแต่กลับไม่เห็นแต่ก็บ่นอยู่นั่นแหละไม่เห็นไม่เห็น
เจ้าค่ะเพราะเวลาหลวงตาชี้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะพยายามหา พอหาเนี่ยมันก็ จะไม่เห็นมันก็จะไปเป็นเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ก็มันหาไอ้ผู้หามันก็เลยไม่เห็นนะ
เจ้าค่ะ
เพราะมันหาว่ากูอยู่ไหนวะแล้วกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะ
เจ้าค่ะ มันจะหาว่าทำไมยังไม่เห็น <laughs> ผิดตรงไหนอะไร
เราจะไปหาตรงไหนผิดตรงไหนทำไมไม่เห็นตัวเราวะ เราก็พยายามถึงขนาดนี้ ทำไมหลวงตาจะชี้อีกว่าไม่เห็นตัวเราไม่เห็นตัวเราเอาตัวเราไปหาเอาตัวเราไปเห็นเอาตัวเราไปเป็น ทำไมเราไม่เห็นตัวเราวะพยายามหาอยู่นั่นแหละทำไมเราไม่เห็นตัวเราเอ๊ะทำยังไงเราเห็นตัวเรา เนี่ย คนส่วนใหญ่ทั้งหมดก็เป็นอย่างเงี้ยผู้ปฏิบัติธรรมก็ไอ้คนหาเนี่ยแหละมันคือตัวเราที่เราไปหาจะให้มันเห็นจะให้มันเป็นเนี่ย แต่เห็นตอนนั้นเนี่ยมันก็สิ้นยึดถือเป็นตัวเรามันก็พ้นทุกข์ไป แต่มันกลับไม่เห็นเนี่ย เพราะว่าเราเอาตัวเราไปหาซะเลยไม่เห็น
แล้วก็มีอย่างที่เป็นแบบ ไอ้ผู้รู้ผู้เข้าใจอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพอเวลาเราเข้าใจแต่ละครั้งเราก็จะมันก็จะมียึดว่าเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเวลาหลวงตาชี้ใหม่มันก็จะแบบ ไม่เข้าใจแล้วทำไมยังไม่เห็นตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งไม่ยังไม่เห็นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะในขณะที่หลวงตา
มันไม่เห็นว่าผู้เข้าใจเป็นอวิชชาอยู่
เจ้าค่ะ
มันยึดอยู่มันยึดไอ้ผู้เข้าใจยึดว่าตัวเราผู้เข้าใจเป็นอวิชชาอยู่ไม่เห็น
เจ้าค่ะเพราะจริงๆเหมือนกับว่าแต่ละครั้งที่เข้าใจมันก็จะดับไป มันก็จะเป็น ปัจจุบันขณะเรื่อยไปมันก็เกิดดับเกิดดับแต่ว่าความยึดที่ว่าเข้าใจแล้ว มันก็จะเป็นแค่สัญญาเป็นความจำมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างนี้เจ้าค่ะ
นี่ไอ้สามข้อนี้ใหญ่ๆเป็นเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นนะเป็นเรื่องหัวใจหมดเลยเนี่ยที่ไม่พ้นทุกข์สามข้อแล้ว เราเป็นผู้เห็นเราเป็นผู้เป็นเราเป็นผู้เก่งเราเป็นผู้รู้แจ้งเราเป็นผู้เข้าใจ ก็ไม่เห็นตัวเรา
เจ้าค่ะ
เอาตัวเราไปเป็น เอาสามนะสามข้อนี้ประเด็นใหญ่หมดเลยที่ทำให้ไม่ได้ผ่านเป็นอวิชชาอยู่
เจ้าค่ะ
ข้อสี่ เราว่าแล้ว1 2 3 7 7 9 10หลายข้อมากเลยข้อเดียวนี่ก็ตายแล้วนะ
แล้วก็เหมือนกับว่า เวลาแต่ละครั้งที่รู้สึกว่าแบบมันผิดแล้วมันจะต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ถูก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะอย่างเงี้ย
มันผิดจะต้องแก้ให้ถูกให้ได้
แต่จริงๆแล้วมันต้องแก้ที่ความเห็นผิดเจ้าค่ะ
ใช่เก่งขึ้นเลยหลายเว้ยโอ้โหนี่ ทุกข้อนี่โดนเต็มเต็มไหมเนี่ย โดนเต็มเต็มเอาวิชาเต็มเต็ม 4แล้ว 5โอ้โหนี่4ข้อก็เต็มเต็มเลยเนี่ย
เมื่อวานอย่างที่ หลวงตาให้ พี่หมอก๊อฟแล้วก็น้อง ที่แชร์เรื่องเกตเรื่องฉันทะที่ว่ารักในนิพพานนะเจ้าค่ะ
เกต ก็เกต ใจรัก
ใจรัก
ก็เกตใจรักนิพพาน ที่สอนวัชรีนะนวัดเนี่ย มาว่ารักนิพพานหวังแต่งงานนะ รักจริงหวังแต่ง
แต่
เป็นไง
คือมันก็รู้สึกว่าเลยว่ามันความแตกต่างของเรากับเขาเนี่ย คล้ายๆว่า ก็ไม่เชิงของเรากับเขาแต่ เข้าใจ คือความปรารถนาในนิพพานมันมีเหมือนกันอย่างนี้เจ้าค่ะ แต่ว่า มันคล้ายๆว่าเขารักจริงหวังแต่งอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะแต่ว่าเราไม่ใช่เหมือนกับเราหนีทุกข์มา แล้วเราจะมาหาที่พึ่งที่ใหม่ อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยนี่
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะยังโอเค คล้ายๆอย่างนั้น
ส่วนใหญ่นะเกือบ 100% ที่มาอยู่วัดเนี่ย เพียงแค่หนีร้อนมาพึ่งเย็น ไม่ได้รักจริงรักนิพพานรักจริงหวังแต่ง เพียงแค่มาหลบมาพักมาที่อาศัยพักพิง
เจ้าค่ะ
โอ้นี่ประเด็นใหญ่หมดเลยนะเนี่ย นี่ประเด็นใหญ่หมดเลยที่ทำให้ เนี่ยเวลาพอปฏิบัติแล้ววนเนี่ยนี่ประเด็นใหญ่ทุกตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่เก่งมากเนี่ยที่เห็นประเด็นใหญ่เนี่ยนี่ประเด็นใหญ่ทุกตัวเลยเนี่ย5และ6
ตอนนี้ยังนึกไม่ออกจ้ะค่ะ แต่พูดไปเรื่อยๆอาจจะมีอีก
โอ้โหนี่ สุดยอดเลยเนี่ยเพราะว่ามีแต่ประเด็นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ย
กับ แต่สุดท้ายมันก็ต้องจบด้วยความจริงอย่างนี้เจ้าค่ะ ว่าสุดท้ายมันไม่มีอะไรเหลือ เจ้าค่ะ
สาธุศูนย์ นี่1 3 7 5 8 9 0ไม่ถึง10แล้วศูนย์เลย จบที่ศูนย์ 1 2 3 4 5 7 8 9คือสิ่งที่มี แล้วก็ศูนย์สุญญตา คือจบที่ไม่มีคือความจริง ที่มีทั้งหมดสุดท้ายจบลงที่ไม่มี ปัญหาจะมีมากเท่าไหร่ หลงมากเท่าไหร่นี่เห็นไหมตั้งประเด็นทุกข้อประเด็นใหญ่ทุกข้อสุดท้ายจบลงที่1 2 3 4 5 7 8 9จบลงที่0 0สุญญตา ความจริง สุดท้าย ที่มีทั้งหมด ก็ต้องดับกลับคืนสู่ความไม่มี
กราบขอบพระคุณหลวงตามากเจ้าค่ะ
เนี่ยที่ทำที่หลวงปู่มั่นพระโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ที่ เขียนไว้ในขันธวิมุตตบังคีธรรมะว่าอะไรเอ่ยมีไม่มี ไม่มีมี สิ่งที่มีนั้นเนี่ย ไม่เที่ยง สิ่งที่มีนั้นล้วนไม่เที่ยง สิ่งที่มีนั้นไม่เที่ยง หลีกเลี่ยงไส้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวลว่าร่างกายนี่ ว่าร่างกายของเราว่าจิตใจของเรานี่ สิ่งที่ไม่มีนั่นแหละ มีธรรมที่มั่นคง นี่แหละองค์ธรรมเอกวิเวกจริง ใครค้นพบจบประสงค์ ไว้นั้นเนี่ย ที่บอกปัญหากี่ข้อกี่ข้อกี่ข้อเนี่ยที่ผิดมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อใจยอมรับตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัศนะว่า ไอ้ที่มีทั้งหมดเนี่ย ที่ มีปัญหามากมายไม่รู้กี่ข้อเนี่ย สุดท้ายก็ ไอ้เจ้าของปัญหานั่นแหละก็ต้องดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี ถ้าอย่างเงี้ยจบทุกเรื่องเลย จบทุกอย่าง สุญญตา ผู้ใดเห็นอนัตตาเห็นสุญญตา นั่นแหละเห็นนิพพาน หลวงปู่มั่นจึงบอกว่าหนึ่งก็ไม่ใช่สองก็ไม่ใช่สามก็ไม่ใช่สี่ก็ไม่ใช่ห้าก็ไม่ใช่หกก็ไม่ใช่เจ็ดก็ไม่ใช่แปดก็ไม่ใช่เก้าไม่ใช่สุดท้ายศูนย์ ศูนย์ไม่มีใช่ไม่ใช่ ศูนย์แล้วไม่มี ไม่มีทั้งใช่ไม่ใช่ไม่มีทั้งถูกและผิด ไม่มีทั้งเหตุและผลนอกเหตุเหนือผลศูนย์ สุญญตา ที่มีทั้งหมด กลับคืนสู่ความไม่มี นี่คือสัจธรรม ยังไม่ตกกันบ้านเลยด็อกเตอร์น็อตอาจารย์น็อต
กราบนมัสการ กราบนมัสการค่ะหลวงตา ก็สิ่งที่หลวงตา บอกในวันนี้หรือว่าสิ่งที่ทุกคนแชร์เนี่ยนะคะ ก็ล้วน รู้สึกทุกคนน่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันน็อตเองก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ เกิดอย่างมากด้วยไม่ใช่น้อยๆนะคะอย่างเช่นว่าเรื่องของคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งหรืออายตนะอะไรที่มาให้เราสัมผัส
ชีจิ๊บ
จะพบว่าใจมันจะทะยานออกไปเลยทันทีด้วยความรวดเร็วแล้วก็เห็นว่ามันมีการส่งต่อจากจิตที่กำลังคิดอยู่พุ่งเป้าไปหาจุดมุ่งหมายของปลายทางเห็นอย่างนี้ตลอดเลยอะค่ะ แค่ลมหายใจเท่านั้นมันก็พุ่งแล้วอะค่ะ ไม่หยุดอยู่กับที่เลยอะค่ะรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นกิเลสที่เกิดขึ้นในใจของตัวเองเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าเยอะมากๆแล้ว มีความยึดในกิเลสเหล่านั้นด้วย ค่ะ
มากกว่าของแม่ชีจิ๊บอีกเหรอ
โอ้โหมากมากมากเลยอะค่ะในใจของน็อตเนี่ยนะคะ
โอ้ว่าของแม่ชีจิ๊บไปมากแล้วนะ
มันทะยาน ไปเอากิเลสแต่ละเอาทุกอย่างเลยในกิเลสในใจของตัวเองเลยอะค่ะเยอะมากเลยอะค่ะ
แต่เยอะมากกว่ากี่เท่ายังไงก็ตามสุดท้ายมาจบที่อะไร
จบที่ใจอะค่ะก็คือไม่เอาอะไรเลยค่ะ เห็นนะคะได้เห็นว่ากิเลสเหล่านี้มันทะยานออกไปแล้วก็รับรู้ว่านั่นคือกิเลสแล้วก็ตัณหาที่เกิดขึ้นในใจอะค่ะค่ะ
ใช่ จบที่ไม่เอาอะไรไม่เหลืออะไรไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
จบลงที่ความไม่มี ที่มีทั้งหมดสุดท้าย ดับกลับ คืนสู่ความไม่มี
ค่ะ
ปัญหามากมายกว่าชีจิ๊บกี่เท่าสุดท้าย เจ้าของปัญหานั้น ที่เป็นเจ้าปัญหาที่แท้จริงก็ต้องดับกลับคืนสู่ความไม่มี
ค่ะ
เพื่อเจ้าของปัญหาดับกลับคืนสู่ความไม่มีแล้ว ลงแก่ใจเช่นนี้ ปัญหามากมายเพียงใดมันก็หมดปัญหาไป เพราะ เจ้าของเนี่ย มันตายถึงใจแล้ว ตายถึงใจนะ <laughs> ต้องเน้นว่าตายถึงใจ <laughs> อ๋อไม่ใช่แบบเร่งให้เราตายเดี๋ยวเราจะได้ผ่าน <laughs> ตัวเราไม่ตายอีก เร่งเวียนไหนเราตายเมื่อไหร่ทำไมเราจะตายทันทีว่าเราจะได้นิพพาน
สาธุเจ้าค่ะสาธุ